สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่องสาวไทยบรูมุกดาหาร channel อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะพี่น้องเนาะอากาศร่มรื่นค่ะ สาวไทยบูกับส่วนสาวแซวคนโก้ มาเก็บดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดอกกระเจียวมันอยากอันนั้นแล้วพี่น้อง นี่ป้านี่นะคะ ที่เฮาสิเขาไปเก็บ ไปกันเลย เห็นบ่พี่น้อง ดอกกระเจียวกับสีเถาๆแน่จังหน่อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ทั้งเหี่ยวทั้งเถาคือเขาออกกลางหญ้าเพกแทน นี่นะคะ โอ้ บ่งามเลยพี่น้อง ไป อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดานกำแพง
โอ้ย แข็งแต่แท้ คานะบ่บืดบ่อยาก อืม โอ้ยขาดดอกนี้ ดึงบ่ค่อยขึ้น โอ้โห เปื้อนขนาดพี่น้อง สวยเนาะ ขี้ไล่ขนาด ดอกกระเจียวเถาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสาวไทยบูมารอบนี้เนาะ แต่บ่ขึ้นไทยดอกนี่ โอ้ โอ้คือแน่นเถอะเนี่ย เฒ่าก็มีบ่เฒ่าก็มีปนกัน อยู่
กันนี่เดี๋ยวมันออกเนาะ
<laughs> โอ้ พี่ดอกนึง โอ้ ไล่ได้ดอกไหม ไล่ดอกนี่ โอ้ออกกินดินแกนโพดอันนี้คุณนะ ดอกนี้ลบซ่อน
นี่พูดอีกเลย
กุดอันนี้ก็เดี๋ยว
แม่อีอื่น สามสี่อันเป็นจุ่มกันมีแต่ดอกงาม
เอออันนี้คือกัน โอ้ ดึงบ่อยากขึ้น เบิ่งลองขุดอันตัวน้อยๆนี่ดู แม่นดอกมันอยู่ได้อันนี้ก็ได้ มันสิออกอยู่บ่ โอ้ ออกอยู่ โอ้อย่าว่าคิดว่ามันสิขึ้นเด้อนะ บ่ขึ้นเด้อ อืม มันอยากขาดเนาะ ดึง ดึงบ่ค่อยอยากขึ้น
มึงสิไปส่งมีหยังนี่
เต็มยังเต็มตามานี่พี่น้อง อ่ะสาวไทยบูกับสิกลับแล้วพี่น้องกับคำมืด เวลาก็พอสมควรแล้ว เพื่อสิไปเก็บไปใบไปยังอีกโอ้ย สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวไทยบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ